เราไปดูกันดีกว่า ว่าชาวอู่ต่อเรือซีแมนสาขาประจวบคีรีขันธ์เนี่ย เขาทานอะไรกันตอนเที่ยง ไปเดี๋ยวผมพาไปดู เดี๋ยวดูซิวันนี้มีอะไรทาน
ต้มไก่กับพี่เทิด
โอ้ต้มยำไก่เนาะ
แล้วเหลืออีกถุง
จะหมดหม้อแล้ว โอ้ ก็เหลือไว้รอบเย็นด้วยดิ รอบเย็นน่าจะมีสองคนนี้
งั้นเดี๋ยวคงต้องเหลือไว้ให้สองคนใช่ไหมคะ
เออมีสอง โมเน่โมเน่ <laughs> แวบขึ้นมาข้างบนนะครับ นี่แหละ ตรงนี้เขาก็จะตักข้าวกัน นี่จะมีหม้อข้าวอยู่ตรงนี้นะ พอตักข้าวเสร็จก็จะมานั่งกินข้าวกันตรงนี้แหละครับ นี่ก็จะไปสแกนหน้าอะไรกันตรงนี้แหละมีน้ำบริการมีอะไรอย่างเงี้ยนะ เราไปดูว่าน้องๆเขาห่ออะไรมากินด้วยนะ นี่ก็เหมือนเป็นโรงอาหารของทุกคน เขาก็จะเอากับคงกับข้าวที่เขาอยากได้มาเสริม อันนี้แก๊งๆหนุ่มๆหนุ่มๆก็จะไม่ค่อยมีกับข้าวหรอก <coughs> แต่ถ้าสาวๆนี่เขาจะมีกับข้าวอื่นมาใช่ไหมหนึ่ง ครับ นี่ก็จะมีปลา มีอะไรมากินด้วยนี่มีกุ้งด้วยนะ <laughs> นี่ดูแก๊งนี้เขามีอะไรมาเสริมเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ เนื้อเหรอ โอ้ เขาจะทำกงทำแกงกันมาเชอรี่มีอะไรมาด้วย เป็ดเหรอ เนื้อเหรอ โอ้ ก็เขาก็จะเอาของมาเสริมกันนะนะ เพื่อจะให้ได้แบบว่ามีการกินที่ไม่น่าเบื่อไม่ซ้ำซากจำเจ เพราะอาหารโรงงานมันก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ เดี๋ยวไปดูแก๊งอื่นที่เขามีอะไรกินบ้าง คือที่นี่จะเป็นมุสลิมเยอะ เราก็เลยทำกับข้าวที่เป็นเป็นไก่เป็นอะไรที่ ที่ถูกต้องตามหลักศาสนานะฮะ นี่หนุ่มๆเขาก็ ก็มาแอบหามุมสงบเขานั่งกินข้าว ไอ้วันหนีไปไหน เมื่อวานไปไหน เออ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มีอะไรมาเพิ่มอ่ะปลาโอ้โหแกงนี้เขามีปลาด้วยนะ นี่อันนี้เนื้อเหรอ เนื้อใช่ไหม ไปดูแก๊งอื่นๆว่าเขามีอะไรมาเพิ่มกัน มีอะไรมาเพิ่มโอ้โหกินกันหมดแล้วอันนี้อะไรอ่ะ
ปลา
ปลาเหรอโอ้ นี่ก็อีกกลุ่มแก๊งหนึ่ง มีอะไรสวัสดีค่ะ นี่เป็นโต๊ะกินข้าว อุ้ยมีปลาด้วย น้ำพริกกะปิ
ปี
อันนี้ปลาทอดอ๋อ ส่วนใหญ่เขาก็จะเป็น อาหารหลักๆก็จะมีของโรงงานนี่แหละแล้วก็จะห่ออะไรมาเพิ่มกันเพื่อจะได้ให้การกินสนุกสนานนะฮะข้างนอกเขาก็มีของมาขายตอนเที่ยงกันนะ นี่พ่ออีฉัน <laughs> เดี๋ยวพาไปดูอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มนี้ก็ เขาก็จะห่ออะไรกันมา Hi อาลี Yeah what's up
I need to go to Hua Hin Hospital, the, the veterinary hospital.
เหรอ
Can I take the pickup instead?
Pick up can which one
Uh, the, uh, the, whatever.
The back side one
Yeah.
Okay can You can check the gasoline is also have or not
Yeah, yeah. It has, the cat has some blood uh, thickening, so it, it needs to have a
เหรอ
cheap, cheap.
อ๋อ Check the medicine
Yeah.
นี่มีแก๊งหนึ่งส่วนใหญ่น้องๆเขาจะหาทำเล ดีๆในการกินข้าวนะเนี่ย นี่ พี่แหวนพี่แหวนมีอะไรกินน่ะวันนี้
แกงปลาครับ
แกงปลาส่วนใหญ่เขาจะมีปลามี นี่ปลาท่องปลาทอดเนาะ <laughs> นี่แหละเด็กๆอู่ต่อเรือเราก็จะเพิ่มโปรตีนด้วยปลาเขาจะได้ฉลาดขึ้นไง นี่พ่ออีฉันพ่ออีฉัน ทานข้าวยัง จ้าจ้า นี่มีน้องๆกันนั่งกันอยู่ตรงนี้นี่มีใต้เรือด้วยนะ บารอนนี่ไม่เสร็จสักทีนี่หนุ่มๆเขา สนุกนะเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหล เอาเลยครับ <coughs> วันนี้มีอะไรเสริมไหมกับข้าวโอ้โหหมดแล้ว อันนี้อะไรน้ำพริกเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อน้ำพริกอันนี้ปลาปลานึ่ง
ครับ
เออเอา นี่หนุ่มๆเขามีของเสริมกันนะ เออ นี่แหละน้องๆมาทำงาน เราก็ดูแลเท่าที่เราไหว ก็จะมีข้าวให้มีกับข้าวหนึ่งอย่างให้เมื่อก่อนมีสองอย่างก็ไม่ไหวแล้วพี่เธอจะแย่แล้ว <laughs> ก็เลยอ่ะบอกน้องๆว่าเหลือหนึ่งอย่างแล้วห่ออะไรกันมากินด้วยนะแต่ว่าข้าวนี่มีไม่อั้น นี่เดี๋ยวเราไปเทสเรือคุณพงษ์กันนะครับก่อนจะเอาไปส่ง ก็ทำให้เรียบร้อยแล้วนี่เดี๋ยวพามาดูอีกโปรเจกต์หนึ่งของโรงงานนะนี่ ไร่ภูวัง ไร่ภูวังก็คือลูกเป็ดหรือลูกห่าน ไร่ภูวังภูวังก็คือนามสกุลของพ่อภูโชคสิรินะครับแล้วก็วังก็นามสกุลของแม่ปิงวัง คนเหนือกับคนอีสานมาเจอกันนี่บิดาข้าพเจ้าไปเอาเป็ดไปอีกแล้วคือผมซื้อห่านมาไง ซื้อมาเพิ่ม เอาไว้ไล่ไล่โจรไล่อะไรเพราะห่านมันสนุกดีนะ นี่พ่อเขาก็ทำโป๊ะทำอะไรที่นั่งนั่งนั่งลงนั่งเล่นโอ้สนุกสนานพ่อฉัน นี่ นี่แหละแกสนุกตรงนู้นก็คอกควายอยู่ตรงนู้น นี่ไก่มันร้องเตรียมจะคลอดแล้วนะ เอาไว้ให้ลูกน้องได้ มีธนาคารไก่ไอ้ธนาคารไข่ นี่ นี่ไก่ไข่จ้า ซื้อกรงมามันก็ไม่เอาไก่ใส่กรง มันกลัวไก่อึดอัด ก็เลยเออเอายี่สิบตัว นี่เดี๋ยวเอาเอามาเพิ่มอีก ก็ได้วันละยี่สิบฟองก็โอเคอะ ก็กินอิ่มอยู่ <coughs> เดี๋ยวเอาเพิ่มอีกยี่สิบตัว นี่แก๊งห่าน อันนี้ห่านตัวเมียนะ โตไวมากเลย เออ อ่ะ นี่แหละชีวิต คนต่อเรือ อู่ต่อเรืออำเภอเมืองสาขาอำเภอเมืองประจวบนะ ฝาก ออเดอร์พวกเราด้วยนะ พวกเราก็ตั้งใจทำงานนะ บ๊ายบาย